ไปกินข้าวกัน
มิวนัดเพื่อนไว้แล้วอะ
โหวันนี้นี่แม่ทำแต่ของโปรดไอทั้งนั้นเลยอะแม่ไม่ต้องรอพี่มิ้วหรอก
แต่พี่มิวเขารับปากกับแม่แล้วนะแม่จะไปจับปลาเมื่อคืนมิวบอกว่าอยากจะกินปลาทอดอะจ้ะงั้นแม่เก็บปลาทอดไว้ในตู้กับข้าวให้นะจ๊ะ
ปลาทอดอีกแล้วเหรอมิวเบื่อ
แม่ดูสิกับข้าวที่แม่ทำอะพี่มิวไม่ได้กินสักแอะเลย
แม่อยู่ไหนเนี่ยทำไมไม่มีข้าวเลย
อายุ
แม่
อ้าวมิว
แม่ทำอะไรอยู่เนี่ยหอมน่ากินจังเลย
ไปกินข้าวกัน
เดี๋ยวค่ะ
แต่งตัวจะไปไหนอะลูก
คือมิวนัดเพื่อนไว้แล้วอะ ขอเงินหน่อยสิแม่เดี๋ยวหนูจะไปเที่ยวกับเพื่อนอะนะนะนะแม่นะ ขอบคุณค่ะ
แล้วอย่ากลับบ้านดึกล่ะ
ได้ค่ะแม่ไม่กลับดึกหรอก
จ้ะ
กลับเช้าเลย ไปแล้วนะ
ไอ้ลูกคนนี้นี่ ไม่ไหวเลยจริงๆ
ทานเยอะๆนะคะแม่
จ้ะ
โหวันนี้นี่แม่ทำแต่ของโปรดไอทั้งนั้นเลยอะ
กินเยอะๆจ้าลูก
อร่อยมากเลยเหมือนอยู่บนสวรรค์อืม
จริงๆพี่มิวเขาก็ชอบน้ำพริกนะลูก แต่ทำไมยังไม่กลับมานะ
อืม แม่ แม่ไม่ต้องรอพี่มิวหรอก กว่าพี่มิวจะกลับมาก็พรุ่งนี้เช้านู่น
แต่พี่มิวเขารับปากกับแม่แล้วนะว่าวันนี้เขาจะไม่กลับค่ำอ่ะเขาจะกลับมาเร็ววะลูก
แม่แม่ก็เชื่อพี่มิวตลอดพี่มิวพูดยังไงก็กลับค่ำ อย่าไปเชื่อเยอะแม่กินข้าวได้แล้วเดี๋ยวเป็นโรคกระเพาะ น้ำพริก นี่กินเยอะๆค่ะ อร่อย
แม่คะกลับมาแล้วค่ะ
กินข้าวมาหรือยังจ้ะลูก
ยังเลยค่ะแม่ก็วันนี้แม่ทำน้ำพริกไว้ไม่ใช่เหรอคะนี่มิวเก็บท้องรอกินน้ำพริกแม่เลยนะเนี่ย
นอกจากน้ำพริกแล้วนะจ๊ะ ผัดผักของมิวนี่ไง แม่เก็บเอาไว้ให้เลยนะ
เนี่ยนะมิวว่ารีบกลับบ้านมาเพื่อที่จะมากินกับข้าวฝีมือแม่เลยนะเนี่ย อืม
เป็นยังไงบ้าง
อร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะ
อร่อยก็กินเยอะๆนะลูก
แหมแม่วันนี้น้ำน่าจะท่วมบ้านนะ
เอ้าทำไมล่ะไอ
ก็พี่มิวกลับเร็วขนาดนี้ ปกติได้กลับสี่ห้าทุ่มเลยนะแม่ พี่มิวทำไมพี่กลับเร็วจังอะ
ก็วันนี้มีน้ำพริกแม่ พี่ก็ต้องกลับไวสิ ใช่ไหมคะ
อ๋อ พี่กลับไวก็เพราะน้ำพริกของแม่นี่เอง
เรานี่พูดอะไร พี่เขากำลังกินข้าวอร่อยอร่อย มาทำวงแตกซะงั้นแหละ ไปอาบน้ำไป ไปสิ
แม่ก็เข้าข้างพี่มิวตลอดเลยอะ
ขี้น้อยใจตั้งแต่เด็กเลยนะคะแม่
แล้วพรุ่งนี้อยากกินอะไรล่ะจ๊ะ
อืมเอาปลาทอดก็ได้ค่ะแม่
แม่
เอ้าว่าไงจ๊ะลูก
แม่จะไปไหนคะ
แม่จะไปจับปลา เมื่อคืนมิวบอกว่าอยากจะกินปลาทอดอะจ้ะแม่ก็เลยว่าจะไปจับปลา
แม่อย่าไปเลย ดูสิเนี่ย ช่วงเนี้ยหน้าฝน เดี๋ยวก็ลื่นล้มขึ้นมาหรอกไม่ต้องไป
ไม่เป็นไรหรอกแป๊บเดียวเดี๋ยวแม่มาจ้ะ
ระวังระวังนะแม่
จ้า ไอ ไอลูก ไปไหนของเขานะไอ เอามิว มิวจะไปไหนจ๊ะยังไม่ไปหรอแม่นึกว่าออกจากบ้านไปแล้วซะอีก
เนี่ยค่ะมิวกำลังจะไปแล้วเนี่ย
งั้นแม่เก็บปลาทอดไว้ในตู้กับข้าวให้นะจ๊ะ
จ้ะแม่มิวไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ สายสายสาย
ไอกินข้าวลูก ไปไหนมาละเราอะ
ไปรดน้ำผักมาค่ะแม่
ไปกินข้าวไป ไปช่วยแม่ตั้งโต๊ะ
ได้ค่ะ
ไปปังตองกินข้าวกัน
โอ้โห ปลาทอด ไข่ต้มก็มีน้ำพริกก็มี
ก็ไอ้บอกว่าอยากกินน้ำพริกไงจ๊ะแม่ก็เลยต้มไข่ไปให้ด้วย แล้วไอ้อยากกินปลาทอดด้วยเหรอ ตัวเนี้ยพี่มิวเขาบอกว่าเมื่อวานเขาอยากกินแม่ก็ไปจับปลาทอดให้ไงจ๊ะถ้าไอ้อยากกินนะ เดี๋ยวแม่ไปจับปลาทอดให้ใหม่ละกันนะ
ไม่เอาอะแม่ ถ้าหนูกินปลาทอดตัวเนี้ยแม่ก็ต้องไปจับปลาใหม่อีก งั้นเดี๋ยวหนูกินง่ายๆก็ได้ค่ะ เดี๋ยวกินไข่ต้มกับน้ำพริกฝีมือแม่
จ้ะไป
แม่คะได้หรือยัง
จ้า มาแล้ว นี่จ้ะ ปลาทอดที่มิวอยากกินไง
แม่
หืม
ปลาทอดอีกแล้วเหรอมิวกินแล้วนะมิวเบื่อ
ปกติมิวก็ชอบกินปลาทอดไม่ใช่เหรอลูก ผักกาดจอนี่แม่ก็ต้มให้หนูเลยนะ
ก็แม่ทำแต่ปลาทอดให้กินเกือบทุกวันเลย แม่ไม่ทำอย่างอื่นให้มิวกินบ้างเหรอ สปาเกตตี้ สเต็กอะไรแบบเนี้ยแม่
เอาไก่ทอดไหมจ๊ะ
ไม่เอาแม่ ก็เนี่ยแม่ทำเป็นแต่ปลาทอดผักกาดจอน้ำพริก มิวถึงเบื่อไง แล้วแม่กับน้องก็บ่นว่ามิวอยากไปกินข้าวนอกบ้านตลอด ก็แม่ไม่ทำอะไรอร่อยให้มิวกินบ้างเลยอะฝีมือแม่มิวเบื่อแล้ว
มิวเอ้ย ตอนเด็กๆอ่ะแม่ทำอะไรให้หนูกิน หนูก็บอกฝีมือแม่อร่อยทุกอย่างเลย มาตอนนี้จะมาบอกกับข้าวแม่ไม่อร่อยเหรอลูก เอางี้ดีไหมล่ะ ถ้าไม่อยากกินไก่ทอดอ่ะ เอาของโปรดที่มิวกินตอนเด็กๆก็ได้ ไข่เจียว เดี๋ยวแม่ไปเก็บไข่ให้นะจ๊ะ รอแป๊บนึง
ค่ะ
ป้ายุ จะไปไหนเหรอจ๊ะ
จะไปเก็บไข่ทอดไข่เจียวให้ไอ้มิวมันนะจ๊ะ
ป้ายุทำไมไม่ให้มิวมาช่วยเก็บล่ะฝนตกพื้นลื่นพื้นแฉะถ้าป้าเดินไปแล้วลื่นล้มจะทำยังไงล่ะนี่ถ้าฉันมีลูกแบบนี้นะฉันไม่ทำกับข้าวกินหรอกเสียเวลา
จ๋า ถ้าวันหนึ่งอ่ะ แกมีลูกอ่ะ แกก็จะเข้าใจ หัวอกคนเป็นแม่ ทำด้วยความเต็มใจนะจ๊ะ
จ้ะป้าเดินดีๆแล้วกันนะจ๊ะ
ขอบใจนะจ๊ะ ที่อุตส่าห์เป็นห่วงฉัน
จ้ะ จะมีแม่คนไหนดีเท่าป้ายุอีกไหมเนี่ย
เออ มิว วันนี้หนูไม่ไปทำงานเหรอจ๊ะ
ไปค่ะแม่ แต่ว่าไปสายนิดนึงจ้ะ
อืม แม่กับน้องไอซ์อะว่าจะไปเยี่ยมขนมปังหน่อย ไม่ได้ไปมาหลายเดือนแล้วไม่รู้ป่านนี้เป็นยังไงบ้าง ว่าทำกับข้าวไปให้พี่เขาด้วยนะ แล้ววันนี้กลับมาเนี่ยอย่าลืมกินกับข้าวแม่นะ แม่ทำกับข้าวไว้ในตู้กับข้าวให้เรียบร้อยแล้ว
ได้จ้ะแม่
น้องไอซ์เตรียมของให้พี่เขาในตู้เย็นหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะแม่
อืมจ้ะงั้นเดี๋ยวแม่ไปก่อน แล้วเราอะอยากกลับค่ำล่ะ
ได้ค่ะ ไม่กลับค่ำแน่นอน กลับเช้าตลอด
อืม ลูกคนนี้นี่
โอ๊ย
รีบไปกันเถอะ
ล้อเล่นนะแม่
อ่ะจ้ะ แล้วกินข้าวเสร็จอ่ะล้างจานด้วยนะ
ได้ค่ะ ไอก็ดูแลแม่ดีๆด้วยนะ
พี่ก็อยากกลับเช้าบ่อยแล้วกัน
รู้นะ บ๊ายบายค่ะ
โอ้ยแม่ขอบคุณมากนะจ๊ะที่ทำกับข้าวมาให้อ่ะอยู่ที่เนี่ยไม่มีใครทำกับข้าวสู้แม่ได้เลยอะถึงมากเลย
แม่ก็คิดถึงปางแหละถึงทำกับข้าวมาให้อ่ะ อยากกินอะไรก็บอกแม่นะ เดี๋ยวคราวหน้าถ้าแม่มาแม่จะได้ทำให้อีกไงจ๊ะ
ได้เลย ได้เลยจ้ะรสมือแม่เนี่ยอร่อยที่สุดแล้ว
กินเยอะๆนะพี่ปัง
น้องเขาก็อุตส่าห์ช่วยแม่เข้าครัวด้วยนะ
เดี๋ยวนี้ทำครัวเป็นแล้วเหรอ
นิดนึง
ทอดไข่เจียวยังไม่เลย
พี่ปังก็
ไปขึ้นมาข้างบนก่อน เดี๋ยวช็อปนั่งรอตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวมิวเอาข้าวมาให้ มาเดี๋ยวมิวคดข้าวให้กินนะ
เดี๋ยว มิวจะทำอะไรอ่ะ กับข้าวบ้านๆแบบเนี้ยช็อปกินไม่เป็นหรอกนะ <coughs> นี่ น้ำพริกอะไรอ่ะใส่ปลาร้าหรือเปล่ามิวก็รู้นี่ว่าช็อปกินปลาร้าไม่ได้อ่ะโอ้ยถ้ากินไปท้องไส้เสียขึ้นมาใช่ช็อปทำยังไง โอ้โห นี่ น้ำพริกอะไรไม่รู้ดำดำหน้าตาไม่น่ากินสักนิดเลยมิวเอาไปเก็บเลยช็อปไม่กิน
ก็ได้ช็อปถ้าถ้าอย่างนั้นช็อปอยากกินอะไรล่ะเดี๋ยวมิวพาออกไปกินข้างนอกก็ได้เอาไหม
ช็อปอยากกินหมูกระทะมิวเราไปกินหมูกระทะในเมืองกันดีกว่านี่ ช็อปกินไม่ได้อ่ะ
หมูกระทะเหรอ ได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวมิวเอาข้าวไปเก็บก่อนนะช็อปรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวมิวรีบมา
ค่อยๆเดินค่ะแม่
จ้า
แม่หิวหรือยังคะ
หิวเหมือนกันนะลูก ไอ้ลองไปดูซิว่าในตู้กับข้าวอ่ะยังมีน้ำพริกกากหมูอยู่ไหม
ได้เลยค่ะ เฮ้ย อี หูแม่แม่มาดูนี่เลย แม่ดูสิกับข้าวที่แม่ทำอ่ะพี่มิวไม่ได้กินสักแอะเลย แม่ฉันขอแล้วนะข้าวหลังแม่ไม่ต้องทำกับข้าวทิ้งไว้แล้วพี่มิวก็โตแล้วถ้าพี่มิวอยากกินอ่ะเดี๋ยวแม่ค่อยทำให้กินดูสิเสียหมดเลยเนี่ยไม่ต้องทำแล้วนะ เสียดายของ
แม่ว่าพี่มิวอ่ะเขาคงยุ่งงานแหละกลับมาคงเพลียกินไม่ไหวคงเข้านอนเลยแหละ
งั้นหนูเอาไปทิ้งแล้วนะ
ไป งั้นเดี๋ยวไอ้ทอดไข่ให้แม่กินแล้วกันนะจ๊ะ
ได้ค่ะแม่ พี่มิวนะพี่มิว
หิวจัง เฮ้ยทำไมไม่มีข้าวเลยเนี่ย แม่ แม่ แม่อยู่ไหนเนี่ยทำไมไม่มีข้าวเลย แม่ แม่ ทำไมในตู้ถึงไม่มีข้าวเลยเนี่ยมิวหิวจะแย่อยู่แล้วนะทำไมถึงไม่มีอะไรเลยแม่ไม่เตรียมอะไรไว้ให้มิวเลยเหรอ
ทำตกอกตกใจไปได้ลูก แม่ไม่ได้เก็บไว้ในตู้กับข้าวหรอก ไอ้อะเขาบ่นแม่ว่าเก็บทีไรอะ ข้าวมันบูดทุกทีเลยแม่ก็เลยไม่ได้เก็บเข้าตู้หรอก แม่เก็บไว้ให้หนูแล้วจ้ะ
จริงเหรอคะแม่ มิวนึกแล้วเชียวว่าแม่คงไม่ปล่อยให้มิวหิวหรอก
โถ ลูกแม่ทั้งคน แม่ไม่ปล่อยให้อดหรอกลูก ตู้กับข้าวแม่ต้องมีกับข้าวให้หนูเสมอแหละ
งั้น นั่นสิคะแล้วอยู่ไหนล่ะคะหนูหิวมากเลยค่ะแม่
ตามแม่มา
ได้ค่ะ น้ำพริกแม่นะอร่อยที่สุดในจักรวาลเลยค่ะ
มิว หนูรู้ไหมลูก ต่อให้อะไรจะเกิดขึ้นนะ ตู้กับข้าวแม่ ก็มีกับข้าวไว้ให้หนูเสมอนะจ๊ะ
หนูรักแม่ที่สุดเลยค่ะ
กินต่อกินให้อิ่มซะแล้วไปอาบน้ำนอนลูก
ได้ค่ะ
แม่ ดึกแล้วแม่ทำไมยังไม่นอนอีก
ทำไมไอ้ไม่เข้าไปนอนล่ะจ๊ะ ดึกแล้วอะลูก แม่รอพี่มิวจ้ะ
งั้น หนูเข้าไปนอนก่อนนะ
ไอ จะสว่างแล้วลูก ไอแม่ไปหาปลาทอดปลาให้พี่มิวเขาก่อนนะ ตื่นมาแล้วอาบน้ำรอกินข้าวนะจ๊ะ
ค่ะ
ป้า ป้า อุ้ย ป้ายุ ลูกป้าไปไหนเนี่ยปล่อยให้ป้ามาหาป้าคนเดียวได้ไงเนี่ย อุ้ยป้ายุ
แม่หายไปไหนเนี่ย แม่ แม่จ๋า แม่ แม่อยู่ไหน พี่มิว
หึ
เห็นแม่ไหมอะ
แม่เหรอไม่เห็นนะ
ไอเรียกตั้งนานแม่หายไปไหนอะ
แม่หายเหรอ
ใช่
แกแน่ใจหรือยัง
ก็ไอเรียกตั้งนาน
ไปงั้นไปตามหาแม่กัน
แม่แม่แม่
แม่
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 แม่อยู่ไหนอะ แม่ แม่ แม่อยู่ไหนเนี่ยแม่อยู่ไหนอะแกแม่ไปไหนอะ ไปไปดูนู้นไปดูนู้นแม่ แม่ แม่อยู่ไหนเนี่ยแม่ แม่ แม่ แม่แม่เป็นยังไงบ้างเนี่ย
นี่พวกแกพวกแกสองคนรู้ไหมเป็นลูกภาษาอะไรปล่อยให้แม่ไปหาปลาคนเดียวรู้ไหมแม่แกลื่นล้มถ้าเป็นอะไรขึ้นมาพวกแกจะรู้สึก
แม่
ฉันไปแล้วดูแลแม่ให้ดีด้วย ไปแล้วนะป้า
ขอบใจมากนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะพี่อาม
ขอบใจจะอาม
แม่เจ็บตรงไหนไหมคะ
แม่ แม่เป็นยังไงบ้างอะ
แม่
แม่ไม่เป็นไรโชคดีนะแข้งขาไม่หักอะจ๊ะ
โอ้แม่ออกไปหาปลาให้มิวใช่ไหมอะ แม่คะ มิวขอโทษแม่ด้วยนะ ตอนที่แม่หายไปมิวถึงได้รู้ว่าตู้กับข้าวของแม่สำคัญขนาดไหนอะ มิวขอโทษนะแม่ที่มิวเห็นเพื่อนดีกว่าคนในครอบครัวแบบแม่อะต่อไปนี้มิวจะให้ความสำคัญกับแม่มากกว่านี้มิวจะไม่ละเลยแม่แล้วก็น้องอีกแล้ว
แม่ไม่เคยคิดโทษโกรธลูกสองคนนะจ๊ะ เรื่องหกล้ม มันก็เป็นอุบัติเหตุอะลูก หนูสองคนก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้มันเป็นแบบนี้หรอก แม่จะบอกให้นะ สิ่งสำคัญในชีวิตแม่ ก็คือหนูสามคนรวมทั้งพี่ปังด้วยนะลูก ดูแลกันนะถ้าวันหนึ่งถ้าแม่ไม่อยู่แล้วอะลูก
พี่มิ้ว หลังจากเนี้ยเราต้องดูแลแม่ให้ดีๆนะ สมกับที่แม่เลี้ยงดูเรามาจนโต
ยังไงตู้กับข้าวแม่ ก็ยังมีกับข้าวไว้รอลูกเสมอนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะแม่ ไปมา รักแม่ที่สุดเลยแม่อย่าหายไปแบบนี้อีกนะ
แม่ก็รักหนูลูก
ไม่เอาแบบนี้แล้ว เดี๋ยวหนูไปหาปลาให้
งั้นหนูไปเก็บไข่ไก่เอง